สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 นะคะ เมื่อสักครู่นะคะคุณครูได้ส่งคลิปวิดีโอนะคะ เพลงมาตราแม่กนนะคะ ให้นักเรียนได้ฟังก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนนะคะคงจะได้ความสนุกความบันเทิงแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมกันไปนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราจะมาดูในเรื่องของมาตราแม่กนนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ลองช่วยกันตอบคำถาม กันก่อนนะคะเรามาดูนะคะในสไลด์นี้นะคะเขาบอกว่านักเรียนช่วยกันตอบคำถามต่างๆ แล้วสังเกตว่าคำตอบมีลักษณะใดที่เหมือนกันนะคะภาพนี้นะคะนักเรียนมองแล้วนะคะ เรียกว่าอะไรเอ่ยรู้จักกันบ้างไหมคะภาพนี้คืออะไรนะคะ ฉันเรียกว่าอะไรคะ พานนะคะพออาโนพาน ต่อไปภาพที่สองนะคะ สิ่งนี้คือ แว่นตานะคะวอแอนอแวนไม่อีกแว่นตออาตา แว่นตา ทีนี้นะคะให้นักเรียนสังเกต พยัญชนะ ต้นแล้วนะคะ พยัญชนะต้นก็คือพอพาน สระก็คือสระอาส่วนนอหนูเนี่ยเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะคำว่าแว่นตา คุณครูถามว่าคำว่าแว่นพยัญชนะต้นคืออะไร ก็คือวอแหวนใช่ไหมคะ สระแอใช่ไหมคะนักเรียน แล้วตัวสะกดล่ะคะคืออะไร ตัวสะกดก็คือ นอหนูนะคะ วรรณยุกต์เอกใช่ไหมคะ ต่อไปคำว่าตา พยัญชนะต้นก็คือต่อเต่า สระอานะคะคำว่าตาเนี่ยไม่มีตัวสะกด ถ้าไม่มีตัวสะกดจัดอยู่ในแม่อะไรคะนักเรียนครูสอนไปแล้วจำได้ไหม จัดอยู่ในแม่กอการนั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดทีนี้คำว่าพานนอนหนูสะกด แว่นก็นอนหนูสะกดนะคะ นักเรียนสังเกตดูตัวสะกดดีๆนะคะ มาดูต่อนะคะ มาดูต่ออีก2ภาพนะคะ สถานที่นี้คืออะไรนะคะ นักเรียนรู้จักไหม ว่านี่คืออะไรนะคะ นี่ก็คือ บ้านนะคะบออานอบานไม่ถูบ้าน มีตัวอะไรสะกดคะนักเรียน มีนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะภาพนี้ล่ะคะสิ่งที่ตกลงมาคืออะไรเอ่ย ก็คือ ฝนนะคะฝอโอนอฝนก็คือมีตัวสะกดก็คือนอหนูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่าพาน แว่นตา บ้าน ฝน ทุกคำมีนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ จัดเป็นคำในมาตรากนนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนลองอ่านคำนะคะแล้วก็สังเกตตัวสะกดและเสียงอ่านของคำต่อไปนี้นะคะเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะคำนี้มีลอจุฬาเป็นตัวสะกดนักเรียนเห็นไหมคะแต่คำนี้นะคะเวลาที่เราอ่านออกเสียงนะคะให้เราอ่านออกเสียงตัวสะกดนั่นเองนะคะ คำนี้อ่านว่าวอานอวานนะคะ วาน ต่อไปค่ะคำที่สองนะคะมียอหญิงเป็นตัวสะกดอ่านว่ากออุนอกุลจอแอแจกุญแจ ให้นักเรียนพยายามอ่านออกเสียงตามคุณครูนะคะหรือว่าอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะเพื่อเป็นการฝึกทักษะให้นักเรียนเนี่ยได้อ่านออกเสียงนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะคำนี้นะคะยอหญิงเป็นตัวสะกดคำว่าบุญแล้วก็คุณเนี่ยนอนเนนเป็นตัวสะกดนั่นเองแต่เวลาเราอ่านออกเสียงนะคะให้เราอ่านออกเสียง มาตราตัวสะกดนั้นเลยนะคะคำนี้จะได้ว่าบออุนอบุญคออุนอคุณบุญคุณต่อไปนะคะคำว่าเล่นนอหนูเป็นตัวสะกดเห็นไหมคะคำว่ากลลอลิงเป็นตัวสะกดแต่เมื่อเวลาเราอ่านออกเสียงเราต้องอ่านว่า ลอเอนอลีนแม่เอกเล่นกอโอนอกล เล่นกล คำต่อไปค่ะคำว่าการรอเรือสะกดคำว่างานนอหนูสะกดแต่เวลาอ่านออกเสียงอ่านว่ากออานอการงออานองานการงาน คำสุดท้ายนะคะคำนี้นะคะรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ คำนี้อ่านว่านออะนะ คออนอคอนนครนักเรียนจะสังเกตพบคำนะคะพบว่าคำที่มียอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงลอจุฬาเป็นตัวสะกดจะออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะเพราะว่าคำเหล่านี้นะคะเป็นคำที่อยู่ในมาตรากลนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกับคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดถ้าคำไหนที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดอยู่แล้วนะคะแสดงว่าคำนั้นก็คือเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กนแล้วเราก็สามารถอ่านออกเสียงนอหนูได้เลยนะคะ